อ้าวเลยว่ะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มัน snipe ของจริงเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
กินอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัว snipe ไอ้เหี้ยจุกไอ้เหี้ยขยะ
ครับ
เหี้ยเธอบอกกูมานี่ไอ้สัตว์
ตัว snipe เลยเหี้ยตัว snipe เลย
ไอ้ทากามันบอกผมบอกว่า
ก็มึงบอกให้กูมานี่เหี้ยเธอ
ไม่ได้บอก
snipe เหี้ย snipe เหี้ย snipe เหี้ย snipe โอ้โหมึงมากันอย่างเยอะไอ้เหี้ย snipe snipe ออยเหี้ย
ไล่มากันเดียวกัน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊ง snipe ไอ้เหี้ยแก๊ง snipe ไอ้เหี้ยแก๊ง snipe
อยากอยากอยู่
ไอ้เธอสไน
ไอ้ทากาบอก เอาไอ้ทากาบอกผมว่า ไอ้ทากาบอกผมว่ามันอยู่ข้างสอนอ
ขอบคุณนะครับพี่
ไม่ไม่กูบอกว่าอยู่ข้างเธอ
ทุก sub ทุก bit เลยนะครับพี่
สร้อยอย่างเท่อะสร้อยอย่างเท่อะสร้อยอย่างเท่
เหี้ยไปลุงคำสร้อยอ่ะ
เนี่ย
ดิจานมา
ผมเอารถผมเอารถแปะ
มาเลยพี่เพชรนะครับพี่เพชรพี่ไอไอนะครับ
ผมเอารถแปะมารับพี่ชาย
เอ้ยถุงมือเบนซ์มันมันอยู่ไหนอ่ะ
อ่าทีนี้อยากใส่ถุงมือเบนซ์นี่เฮีย
อยู่ในบูเลตท็อป
มันคืออันไหนอะพี่อ๋อไอ้ถุงมือข้างดิ
Bullet
เพิ่งเห็นว่าตูดโคตรกลมอ่ะใส่กางเกงนะตูดกลม
เยเด้อ
ดูอย่างเท่เลย
เฮ้ยมึงเป็นคนมึงแต่งตัวเท่จริงว่ะเหมือนคนปอกทุเรียนเลยว่ะ
โอ้โห
ไม่แล้วไม่ไม่แล้วทำไมต้องบูลลี่ทุกอาชีพเลยอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมถึงทำงั้นอ่ะ
ทำไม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 ต้องบูลลี่ทุกอาชีพเลยอ่ะ
ไม่บูลลี่อาชีพเพื่ออะไร
คนขายทุเรียนคนขายทุเรียนเขาผิดตรงไหนอ่ะ
บูลลี่อาชีพเพื่ออะไรอ่ะผมถามพี่อ่ะ
บูลลี่ป้ามึงไงสัตว์
อ้าวไปได้อ้าวด่าป้าผมอีก
อ้าว
ป้าผมผิดอะไร
อะไร
ไปหนึ่ง
ไปด่าเขาทำไมอ่ะไม่คนคนปอกทุเรียนผิดตรงไหนอ่ะเขาแค่รับค่าแรงขั้นต่ำละสามร้อยเขาผิดอะไรอ่ะ
เอามาคุยเอามาคุย
แล้วกูไปกูไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวป้าผมมาคุยนะเดี๋ยวหัวป้าผมมาคุยแป๊บนึงพี่รอแป๊บ
เออเออ
ป้าป้า
เออ
เริ่มไม่จำนะมึง
ป้า
เรียกย่าลองเรียกย่าเลย
มึงเลยเยี่ยมแบบโอ้โมยมันมาอย่างเนี้ยไอ้สัตว์
เฮียคุยกูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเปิดอันนี้คลังทุเรียนอยู่พอดีเลยเว้ยมีคนจะให้ทุเรียนพร้อมสวนกับกูมาเนื่องในวันเกิด
กูขอขอขอไปขายสองลูก
งั้นผมขอกินผมขอกินวันละลูกพี่
ไปขายสองลูก
มีคนจะส่งทุเรียนให้กูแบบ
กูกินไม่เป็นกูกินไม่เป็นขอไปขายได้ปะล่ะ
หนึ่งภูเพื่อนไม่ได้เยอะไม่ภูภูเดียวเขาส่งให้กูภูเดียวเอาให้แบ่งกันกิน
เขาบอกว่า
โอ้ยได้พี่เอาผมกินด้วย
ปูอะไรเนี่ยไอ้ที่มันเป็นแบบว่าเน่าๆอ่ะอร่อยอร่อยกว่า
เกษตรกรคนปอกทุเรียนจุกเอาให้หมด
คือเขาส่งมาจากเขาส่งมาจากระยองอ่ะแล้วทีนี้เขาก็แบบส่งมาแค่ภูเดียวอ่ะเพื่อนแล้วเขาแบบบอกให้แบ่งกันกินทั้งแก๊งอ่ะสี่สิบคน
ทุเรียนเฮีย
เอาโอเคพี่หนึ่งภูสี่สิบคน
ไม่เอา
แล้วผมผมงงพี่ไปไอ้นี่ทำไมพี่ไปด่าป้าผมทำไมเมื่อกี้เนี่ย
เออเออเอออันนี้ยังไม่เคลียร์
มึงป้ามึงชักดิ้นชักงอป่ะแม่ป้ามึงชักดิ้นชักงอป่ะล่ะ
ด่าโชคด้วยนะด่าด่าโชคด้วยนะบอกแกไม่ด่าแล้ว
วันนี้วันนี้บอกวันนี้ด่าโชคไว้อ้วนด้วย
เออ
เราเขาบอกว่าลาดำอ่ะอร่อยใช่ไหมจุกเขาบอกที่เขาลือนะ
ไม่รู้อะใน TikTok
เขาบอกว่าที่มันแบบแก่ๆแล้วลาขึ้นอ่ะ
ถ้าได้ถ้าได้แบบดีๆอ่ะก็
แต่ถ้าเป็นทุเรียนแบบแก่ๆอร่อยพี่เนื้อมันจะเนื้อมันจะอร่อย
ไอ้จุกเขาบอกเขาจะให้หนึ่งโลร้านพี่นิดอ่ะเขาบอกแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เจนิดนะ
อะไรวะ
ร้านพี่นิดอะ
นิดไหนมือตองนะ
ไม่ใช่
ก็ร้านร้าน
ร้อยยี่ร้อยยี่อันนี้อยู่ในตลาดสดตลาดสด
โอเค
โอเค
แต่ถ้ามือสองก็ก็อันเดียวที่พี่ชาลีซื้อไงกล่องเขียวๆอ่ะแต่กูไม่กินนะกินไม่เป็น
ไม่ไม่เอาครับไม่เอามันเยอะมันเยอะ
แม่กินไม่เป็น
อร่อยนะเว้ยพี่จุกพี่
ไม่รู้ว่าไม่มันแบบเนื้อสัมผัสแรกมันดีจริง
แล้วไอ้มีคนถามมาระหว่าง
ทุเรียนสีเหลืองเหมือน
ระหว่างสีของทุเรียนกับสีฟันพี่จุกอันไหนกินแล้วจะเหลืองก่อน
โอ้
เอาเอางี้
มึงบอกว่าเอาหัวมาเนี่ยกูจะเอาหัวทุเรียนขูดมาขูดหัวมันอ่ะทีนึงอ่ะ
เอาไงว่าไม่ไม่ต้องพูดก็คือรู้เลยว่าอันไหนอันไหนเหลืองกว่ากัน
โอ้ไม่อายปากไม่ควายปากไม่เหลืองมั้งไอ้เหี้ยป่วย
ปากเหี้ยเหลือง
ไอ้เหี้ยเลี้ยงเลี้ยงสวยเป็นป๊อปคอร์นเลยตา
แปรงฟันมาตอนเช้าอ่ะ
แปรงทุกวันทำไมกูแปรงตลอด
ผมจำได้มีคนถ่ายแก๊ปคนนั้นเขาถ่ายพี่อ่ะแล้วพี่ยิ้มให้กล้องเลยพี่ชูสองนิ้วอ่ะฟันยังเหลืองอ่ะ
ทำไมอยู่บ้านก็อยู่บ้านทำไมอ่ะ
ไม่แปรงฟันไง
อยู่บ้านทำไมก็อยู่บ้านก็ไม่จำเป็นต้องแปรงฟันไม่ใช่เวลาที่แปรงฟันทำไม
ทำไมอยู่บ้านถึงไม่แปรงฟันอย่างนี้มึงก็ไม่แปรงสักวันเลยดิมึงอยู่บ้านทุกวันอ่ะ
เออ
ก็ไม่ใช่เวลาแปรงฟันไอ้เหี้ยเวลาไอ้เหี้ยแปรงฟันตอนแปดโมงบ้าปะ
เอ้า
ฮะ
เหี้ยแปดโมง
มีเวลาแปรงฟัน
ดีครับพี่แจ็คแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับรีเบิร์ทีวีเลิฟเอลทิกันเลิ
พี่จุกตรงไปเลยพี่ตรงไปเลยตรงไปเลยเจอเจอเจอ
เจอใคร
ตรงไหนตรงไปเหี้ยแล้วไปไม่
ซ้ายซ้ายตรงแล้วก็ซ้ายซ้าย
นี่ไงซ้ายนี่ไง
ผมย้อนดูไลฟ์เมื่อวานหน้าพี่เปาตอนจบพูดคุยแจ็คกี้เก้าแจ็คกี้ล่อแจ็คกี้เก้าแจ็คกี้ล่อแจ็คกี้เก้า
ไหน ไหนผมอยากรู้ว่าเสียงตอนตอนไอเนี่ยตอนดิฟมันเป็นไงวะพี่
แจ็คกี้
เหมือนเปลี่ยนผ้าเบรกลองเปลี่ยนผ้าเบรก
ไอ้จุกจุกจุกแมวอยู่ข้าวจุกแม่ข้าวแมวอีกแล้วจุกกระจุกจุกแม่ข้าวแมวอีกแล้วแมวร้องใหญ่เลยนะเอา
แมวกูไม่เคยร้องเลยอ่ะแมวกูร้องไม่ออกไอ้อ่ะ
เพราะอะไรไม่มีแรงไม่มีแรงร้องไง
เหนื่อย
ไอไอแมวตัวส้มเหมือนกินเหล้าขาวอ่ะแล้วพุ่งไอเนี่ยกินเหล้าขาว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่นะต้มไม่นะ
ไอ้เหี้ยเธอมันมันแซวแมวว่าหุ่นเหมือนพี่เท่งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูจะบอกพี่เท่งพี่เท่ง
อ้าวอะไร
เราจึงลา
เดี๋ยวเราทดเวลากับแก๊งเฮีย
ดูไปเลยโคตรเงียบ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทดเวลากับแก๊งเฮียนี่นานๆเลย
ปีนได้ป่าวรถรถคันนี้ปีนขึ้นหน้าบ้านมาได้ป่ะรถคันนี้
เดี๋ยวแม่งโดนเดี๋ยวแม่งโดนเดี๋ยวแม่งโดน
เงียบที่สุดไม่ใช่การ
บ้านมันไม่ล็อกบ้านไม่ล็อกบ้านก็ได้เดี๋ยวดิ
ใช่หรอกูเพิ่งวาง
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่
อยู่วะเดี๋ยวกูไปแล้ว
มึงมาสักทีมึงมาสักทีเหอะไอ้เฮียมึงอยู่แล้วมึงจะแอบทำเฮียอะไรวะ
โพสเหรอ
เอ้ยอ่ะโพสอยู่เนี่ย
เอาทำไมกูวาง
จุกจุกจุกเขาเขาวางแผนวางไว้ครึ่งเดียวจุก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 เอา
เอาไม่ทันไรสัตว์
พี่จุกอมระเบิดไว้พี่พี่จุกอมระเบิดไว้อม
จุกไปไปกอดไปดิไปกอดไว้ไปกอดระเบิดไว้ไปกอดระเบิดไว้กอดไว้
กอดไว้
กอดไว้กอดไว้สละชีพ
อะไรวะแค่โดนชนแค่นี้ตัว
ไปเว้ย
ไปไหน
เจอกูไอ้สัส
มันอยู่ไหนเฮียมันโพสต์ทวิตบอกมันโพสต์ทวิตบอกกูมันหาเพื่อนมันไม่เจอไอ้สัตว์ เอ้ยมันอยู่เอ้ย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 อ้าวโอเค
โอเคใช้ได้
ภาพที่หันหลังมา
โอเคใช้ได้ โอ้ยเสียงดังจัด น้ำตกไอ้เหี้ยเสียงน้ำตกโคตรดังอ่ะ
เฮ้ยแต่
เหี้ยเสียงน้ำตกโคตร
มันนอนหลับมาได้ไงวะบ้านเฮียเนี่ย
เสียงน้ำตกดังจัดไอ้สัส
กูนอนไม่หลับเลยเว้ย
เหี้ยยุงเยอะยุงเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยี่สิบสองเดือนแล้วนาเลิฟเลิฟค่ะ
เฮ้ย
ที่พวกเรา ตัวไหนตัวตัวไหน
เดี๋ยวแปดเนี่ย
พี่เบิร์ดเลยฮะ อุ้ยสองเดือนนะครับ
พี่ยูพี่ยูมาขึ้นคันนี้มาพี่ยูมาพี่ยูขึ้นคันนี้พี่ยูเดี๋ยว
ว่างหนึ่งพี่ยูว่างหนึ่งว่างหนึ่ง
จับทิ้งเลยจับทิ้งเลยจับทิ้งเลยมามามานี่มามานี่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 อีกฝั่งพี่อีกฝั่ง
คุยวอลได้ด้วยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้จุกจุกจุกไอ้จุกจุกท่ากูจุกลิวซี่ลิวซี่จุกลิวซี่
เย้เด้
ลิว
อะไรไปแล้วไง
ไอ้จุกอ่ะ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  ไอ้จุกอ่ะ เว้ย
ได้
ลิวซี่ลิวซี่เมืองไทยเฮียโดกูน้อยเฮียเว้ยโดกูน้อยเฮีย
เดี๋ยวที่ต้องกินไอ้นี่นะแมลงทอด กินอะไรนะแมงดาทอดเหรอ
แมงป่อง
มาถึงอ่ะ เพื่อกินแมงป่องทอด
เฮ้ย
เฮ้ยชัวร์ที่นี่ชัวร์
ใช่เลยข้างหลังจะเหมากูแล้วเนี่ยไอสัตว์
เสียงรถคุณ
ไม่เหมาไม่เหมา
เฮียคันนี้เถื่อนนะเด็
แต่ขึ้นทางด่วนติดหน่อยนะ
คันนี้ปืนรอบทิศอะดูดิ
ยังดูปืนกูด้วย
เฮ้เด็กกันเนกันกันเนกัน
ยังไงวะ
ดูดิเฮียตีนกูเหนียวจ้าตีนกูเหนียวไอ้เฮียตีนเขาเหนียวอ่ะ
แข็งจัด
เอาเอาออกไง
เย่เย่
มันมาตีมึงตอนบ่ายมันก็มันก็มันไปกี่โมงวะไปดิ
อาเธอร์มามันก็ไปแล้ว
นี่ไง
ถ้าผมมามันก็ไปเลยพี่
มองวะ
โอ้โหเราเหงาจัดแล้วไป ได้วะไม่ใช่
โอ้ยเย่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 
เฮียตีนเหนียวจ้าแต่ละคนเดี๋ยวดิเย็ดเฮ้ยไอ้กา
กดออกหน่อยกดออกหน่อย
เฮ้ย
กดออกหน่อย
เฮ้ย
กูนั่งเลยเนี่ย บัลลังก์มังกรเลย
ไม่ดูจะไม่ดูจะจะเป็ดเขาเป็นลมบ้าหมู
ร้องไห้กูร้องไห้กูคันตากูคันตากูคันตา
ไอ้กูนั่งเลยแล้วกัน
เดี๋ยวกูกูไล่กูไล่เช็คที่ทำงานเลยนะไอ้ตัดเหี้ยมันมันเจออย่างเงี้ย
คันตา
เฮ้ยเฮียเสียปากข้างจัด
เอ้ยเย็นเย็นพี่ครับพี่พี่อยู่จอดหน่อยพี่จอดหน่อยพี่จอดหน่อยพี่ สวยพี่สวยจอดนะครับผม ไปดูท่ากูดิ ไอ้กะ
ตัวโกงเลย
เฮ้ยเอามาทั้งต้นเลยเมื่อกี้ไรวะน่ะ เย่เย่ mini heart ด้วยพี่ เฮ้ยพี่แจ๊คหายไปไหนวะอ๋อโอเค ใจนึกว่าหายไปไหน
เนี่ยมีแสดงปะไม่มี ไม่มี
มันทำงานวนดูเหี้ยเนี่ย
เสียงรถดิบเหรอ
เออ
ไอ้สัตว์
แม่งซ้ำแม่งซ้ำแม่งซ้ำอีกรอบ แม่งซ้ำทีเดียวไม่พอทีเดียวไม่พอ
เอายาไหมครับ
ไม่เป็นไร
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ
เพราะว่ากูเห็นผู้หญิงกูเจอผู้หญิงก่อนออกประมาณเที่ยงคืนปะเจอเรื่อย
เออเห็นอยู่เห็นมึงกอดเอ้ยมึงยืนกอด
น่าทำงานอ่ะน่าทำงานแต่ก็ไม่รู้ว่างานที่อะไรที่เขาทำอ่ะ
ดีจีมันดีดีจีจริงๆนะไอ้เฮียชอบเล่นยื้อเนี่ยไอ้สัตว์
จริงพี่
ไอ้จุกจุกมึงพากูมาไหนเนี่ย
เออ
พากูมาไหนเนี่ย
ทางด่วนทางด่วน
เอาดีทางด่วนเหรอ รถด่วนกระบวนสุดท้าย ไปดูไปดูจีเหล็กตรงเนี้ยจีเหล็กตรงเนี้ย
ไหนซ้ายมือเหรอ
ไม่ไม่ตรงไปตรงไป ตรงไปก่อน มันอยู่ด้านขวามือฝั่งตกกุ้ง
โอ้โห ดูสตรีมเมอร์คนโปรดบอกวันที่อกหักให้ขับฮิวใจแต่วันที่มีความสุขไม่เข้ามาดู
เยี่ยบ้านนอกเมือง
เรามาได้แค่ทางผ่านหรือว่าเป็นแค่อะไร
วะเฮีย
แก๊งอะไรวะ บี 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 ซี อ่ะ
บี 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 ซี ดีวะ
โอ้โหใช้ได้แบบนี้ใช้ได้เลย โอ้โหเธอเจ็บจี๊ส
ล่วง
ไปหนึ่ง
มีคนล่วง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 ยกยกยกกดอีโมเยอะไปหน่อย
มะม่วงมะม่วงป่ะ
เออมะม่วง
ล่วงพี่
มะม่วงอะไร
มะม่วงอกร่อง
แต่ไม่กัดฟันอ่ะ
มันเที่ยวไงมะม่วงอกร่อง
ล่วงเฉย
กูมอบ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 รู้ลมกูมอบรู้ลม
เฮ้ยระหว่างหน้ารถกับปากไอ้กาเนี่ยอะไรมันไอ้นี่กว่ากัน
โอ้โหเขาบอกจุกปากเหม็นเธอปากแหลม
เสียงอะไรวีวีวีกูหูซ้ายกูเอาได้ยินเสียงวีวีหัวซ้าย
กูจะทิ่มทะลุกระจก
เหมือนกูเปิดเหมือนกูเปิดกระจกแล้วแบบพวกแบบแมงวีแมงวัน
เดี๋ยวกูให้
ขวา
เดี๋ยวกูให้นี่ป่าวันโยมลงมาฉีดยุงนะไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดยุงนะไอ้เหี้ย
เออเนี่ยลง
มาร์คมาร์คมาร์ค
ขวาเนี่ย
ไปไหน
ขวามือ
มึงไปไหนมึงไม่เข้าใจคำว่าขวาเหรอไอสัตว์
ก็ไปดูก่อนดิก็ไปดูก่อนดิ
รู้จักมือขวาเปล่าวะ
เดี๋ยวขวาหน้านี่ไง
เอ้า
ไม่มีอ่ะเหี้ย
มึงไม่เอาขาเตะไว้ไอ้เหี้ยกลวยเนี่ย
เออไม่เอาขาเตะกลวยอ่ะ
เออพี่จุก
จุกเหี้ยอะไรกูขับไอ้สัตว์
ไม่ ไม่เห็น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 
ไม่มีแสดง
ไปไป
เอามันอยู่งานวนอยู่งานวนงานวน
เลี้ยงหมู
ไม่อยู่งานวน
ไม่ดูเลี้ยงหมู
ดูยังไง
ผมครับ
ดูเลี้ยงหมูกันละ
ยี่สิบ
ไม่มีใครดูเลี้ยงหมูยัง
พี่ในวอลไม่มีใครเลยคุยไปก็เหมือนคนเดียว
หมูค่ายทหารพี่
พี่แป๊บ
ไอ้
ป้าป้าเช็คชื่อเช็คชื่อชื่อเรียกเช็คชื่อนี่
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ขอ บี บี ซี เลยดีกว่ามั้งกูว่า
อันวนไม่มีนะ
มันหนีหมดเลยเนี่ย
พี่โจกเก็บทองพี่โจก
เออเก็บเลย
อุ้ยอันดับหนึ่งเจ็ดเทพเลยนะน่าสน
เฮ้ยที่บูชาลิงโล่งมากมาบูชากันได้นะ
เกินไอ้เหี้ย
ระวังรถดูดระวังรถดูด
ใช่ป่ะขวา
ต่อที่มีคนดู
ระวังรถดูดระวังรถดูด
มันไม่ตีกันเหรอวะ
ตีใครอ่ะ
ไอ้สีแดงเหมือนกันอ่ะ
กูกอดจนแขนขวากูชาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เจออีกไอ้สัส
ใกล้ถึงเลยใกล้ถึงแล้ว
ถึงไหนอ่ะ
ทากะทากะ
กูจะด่าว่ากูจะด่ามึงอ่ะ
ดูพี่คนเดียวต้องอารมณ์แบบไหนครับส่วนตัวดูกับแฟนโอ้โหไม่ได้ถามเนาะ
เล็ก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 
มันไม่ได้มีใครถามเนาะไม่มีนะ
ก็พามาทางไหนเนี่ยลัดป่าลัดห้วยมาไหนเนี่ย
ชีพีเอสบอกกูมาไงไอ้ตัด
คิดพลาดแล้วขึ้นเขาโคเคนดิ
เสียงในตัดแรงจัดคันเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงในตัดรถรถแรง
เสียงในตัดแรงอ่ะคุยอะไรก็ไม่รู้
เสียงในตัดแม่งซิงจัด
เฮ้ย
มันได้ด้วยไอ้เหี้ย
เพื่อนจบกระบะซิ่งแล้ว
เอ้ยพี่มืดมิด
เฮ้ยสายบนแล้วใครอ่ะ
พี่มืดมิดดาวทวิตคนใหม่ดาวทวิตคนใหม่กูเห็นเขาลงทั้งวัน
นะมืดมิดไอ้เหี้ย
เออกูเห็นเขาลง
ทุกวันเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงไปหา
ทวิตเตอร์เหรอ
เหี้ย
เยเอเลนมันจะเยเอเลนมันจะจ่ายตังค์เราอะ
อะไรเอ้ยมาบอกผมอยู่มันจะ
มิดไหน
แจ็คกี้
มันจ่ายเท่าไหร่พี่
จา
ห้า เอ็ม
ห้าล้านเนี่ย
เดี๋ยววันนี้วันที่ห้าแล้วนี่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเคลียร์คิวก็ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้เป๊ปเคลียร์คิวอะ
จริงครับพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาไวจังอะจุกเหี้ยตาเหี่ยวจัดอะ
ตายเหี่ยวอ่ะ
ยังไม่ทันเช็คเลยเหี้ยรออะไรอะไม่เหี่ยวได้ไงจอซ้ายจอขวา
ไอ้ยอนนี่ตอแหลไม่เลิกนะเข้าเกมได้แล้วไม่เข้านะไอ้ยอนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันบอกว่าอีกสองวันพี่
ไม่มีอ่ะคนอื่นเขาเล่นหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้ยอนมันไม่โดนแบนเพราะโปรด้วยไอ้สัตว์
อ๋อไอ้นี่ที่เขาแบบมีข่าวว่าไฟเอ็มปลด
เออไอ้เหี้ยมันแค่ตื่นสายไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาเราขอเวลาพักอ่ะมันบอก
เฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้าอะไรเนี่ยเฮ้ยจอดเฮ้ย
ตัวสไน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 
โอ้
มึงแล้วมึงจะชนหาเหี้ยอะไรเนี่ยฮะไอ้สัตว์
จะชนแบบ
บูชาลิงโล่งมากที่บูชาลิงโล่งมากบูชาลิงโล่งมากไปเลย
มันพูดอะไรนะ
บูชาลิงโล
โอ้โหเอาอีกแล้ว
ไม่โดนเหี้ยอะไรนะขาเปี้ยจัดไอ้ตัด
มึงมาเกาะไหมเดี๋ยวกูขับเอาไหม
ไม่เอากูขับ
เออไม่ชมประกอบอ่ะเดี๋ยวจะได้รู้บ้างมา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 
ไอ้เหี้ยท่าเล่นก็เท่อะ
คิดภาพว่าถ้ากระจกนะถ้าไม่มีกระจกหน้ารถอ่ะตกอ้าปากจ้าแล้วขับต่อคืนอ่ะแรงเข้า
มึงดูเลยจุกจุกดูกายกรรมเพื่อนจุกดูกายกรรมดูกายกรรม
มันไม่ใช่ข้างหลัง
ไอ้บี
แด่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 
เกินไปเฮียวนหาทั้งเมืองไม่เจอ
มันบอกมันไม่ได้แอบอะแต่เราไม่เจอมันอะมึงว่าไงวะ
มันทำ
มันบอกว่ามันหาเพื่อนมันอยู่แล้วหาเพื่อนมันไม่เจอเหมือนกัน
ที่บอกทีซีบอกทีซีบังคับไฟใหญ่เลยไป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 ต่อ
เมื่อวานก็ไปเฮียเมื่อวานก็ไปก่อนเที่ยงคืนในศาสตร์
มันมันต้องมันต้องมาเล่นกี่โมงอะ
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงก็คือสองทุ่มป่ะ
หกโมงถึงตีสองเวลาไหนก็ได้จะหกโมงหรือจะทุ่มหนึ่งหรือจะสองทุ่มก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ห้าชั่วโมงในเนี้ย
มาบอกว่าเมื่อวานแผนเขาคือห้าทุ่มครึ่งถ้าเราไม่ไปเล่นกับเขาเขาก็จะไป
ห้าทุ่มครึ่งกูคุยกันหน้าบ้านไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะพี่มันก็เลยไป
ไม่ดิกู airdrop ดิสัตว์แหมไอ้เหี้ยตอนมึง airdrop กูยังไม่ไปหาเลยส้นตีน
ใช่
ก็เลย
เล่จัด
ไปเลยนะ
เฮ้ยใส่มือใส่มือ
แดงๆกูเห็นแดงๆสองอัน
เฮ้ยใช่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 
แดงเลือดหมูอะดิ
กระบาสไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาดีตาย
สู้ไปเดี๋ยวกูสู้ไปเดี๋ยวกูสู้ไปเดี๋ยวกูสู้ไป
เฮ้ยเอาดียังอ่ะตายดียังอ่ะตายจริงป่ะ
ไม่มีไม่รู้โอ้สบาสบาสบาส
เห็นปะโอเค
เฮ้ยพี่จุกพี่ตาดีจังอะ
จุกของจริง
ไม่ได้ดีแค่ตาด้วยเด็
ดีอะไรอ่ะ
ที่ผมเลย
วันแรกอะผมไปเที่ยวแต่วันที่สองอะ
ฮะเหี้ยจุกผมอยากตอบวันแรกอะผมไปเที่ยวนั้นยอมรับ แต่วันที่สองเนี่ย
ไอ้สัตว์มันเฮียอะไรอ่ะ
เยโชคเยโชค
พวกมันพวกมันพวกมัน
พวกมันพี่พวกมัน
แตกแตกแตก
โอ้
แตกแล้ว
พี่เป๊ปพี่เป๊ปพี่เป๊ปมันกำลังไปพี่กำลังไปทางโพไม้มันกำลังไปทางโพไม้เปิดเปิดเปิดในตัดอยู่เปิดใน
ไอ้เหี้ยมันเข้าเมืองแล้วมั้งไอ้สัตว์ไปแล้ว
รถอะไรรถอะไรทากะ
เทล่า
เข้าเมืองอะไรไอ้เหี้ย
บ่อยเป๊ปไม่ได้ชวนไปเลย
มันอยู่ขวามันเข้าขวาแต่มึงเห็นปะล่ะ
บ่อยเป๊ปได้ชวนไปเลยไปไหนวะ
ขวาขวาเออขวานี่แหละ
มันเยอะซะด้วย
ไปถนน
ตีโค้ง
ไปถนนดิน
ตีโค้งรถสิบล้อ
ไปทางถนนปกติ
ตามไปตามไป
ไหนล่ะครับพี่แป๊บ
กำลังกำลังจะผ่านโค้งมา
โอ้โหในตัดในตัดแรงจัดแรงจัด
ไปเลยไปเลย
อี
ปู เฮ้ยเสียงเป็ดที่ไหนวะเสียงเป็ดที่ไหนวะไอ้เหี้ยเขาเขามีเป็ดด้วยเหรอ
เหี้ยซ้ำเป็นเป็ดอ่ะมึงไอ้สัส
เออไอ้เหี้ยตอนเที่ยงแล้วเนี่ยมีเป็ดด้วยเหรอ
มึงกลับเถอะจุกไปเสียเวลาว่ะ
กลับเลยไอ้เหี้ยกลับ
ตามรู้สึกยิ่งเสียเวลาไปตรงไปก็ได้มึงตรงไปบ้านมันก็ได้ไปบ้านมันก็ได้ไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้ไปบ้านมันก็ได้ไป
โอเคจะถึงไหมมาดูกัน
ล้อระเบิดไปนะ
ยิงล้อแตกเลยนะเว้ยเมื่อกี้
เออ
เอาให้แม่งล้อแตกสี่เราก็ตามแม่งไม่ทันเลยเหี้ย
คันนี้มันจูนได้ป่ะโอ้ยมันมีกล่อง
โอ้ย
โอ้ย
ดีดีดี
เว้ย
เบรกมันเบรกไม่ได้ตัด
ตายแน่
อีเหี้ย
มันเบรกไม่ได้ทำไงอ่ะ
มึงไม่เบรก
ไอ้ปั๊มยาได้ด้วยเหรอพี่เอาให้ข้างอ่ะอ้าวทำไมกูปั๊มไม่ได้วะ
ปั๊มไม่ได้นะ
โอเค
มึงมีเลือดอยู่แล้วเนี่ยกะ
โอเค
ที่ตูดมึง
ไม่ถามแล้วกัน
เลือดเต็มตูดเลย
แม่เธอเธอลองกดปั๊มยาดิเพื่อน
เอ้ยมาหยิบน้ำมัน
เออโอเคอยู่กับแบดจุกแบดจุกวันนี้แบดจุกพา
เมื่อกี้มันขับมามันชูนิ้วกลางให้ไอ้เหี้ย
รู้ว่าไม่ใช่มันนะมันใส่เสื้อดำไง
เออ
มันใส่เกาะไอ้พี่เกาะแดงอ่ะ
เออ
เฮียแบดจุกแบดจุกพารักเข่าไอเยส
เอามันมันใส่เสื้อนอกได้แล้วก็ใส่เกาะได้เหรอ
ได้
ได้ได้
ไม่เห็นรถข้างรถเลยเนี่ย
โอ้โหเหี้ยบอกตาเลย
ใส่ดีกว่า
แต่งตัวเป็นผู้กองสมาร์ทเลยอ่ะ
ผมผมจะเป็นเนี่ยผู้กองนะเนี่ยพี่จุกผู้กอง
ผู้กองนี่นี่มันหมวดหมูหมวดหมูจุ่มหมวดหมูหมวดหมูหมวดหมูชอบใส่เสื้อตัวนี้กูจำได้หมวดหมูอันนั้นผู้กองเจ้าเสน่ห์อะ
รั่วเลยอ่ะ
หมวดหมู
โคตรเก่าอ่ะไอ้เหี้ย
เก่าจริง
เพลงมันชื่อเพลงอะไร
โคตรนานอะ
จำได้ปะมึงจำได้ปะเพลงอ่ะ
แกสบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน
นั่นมันบางรักซอยเก้าแล้ว
ไม่ใช่สัตว์น้ำเทมีเอาไอ้โง่
โอเค
ไอ้ควาย
แล้วก็แล้วก็มีหนังอะไรนะที่มันเป็นบี้เล่นอ่ะ
จ่าลำเกิงจ่าลำเกิงเขาบอกจ่าลำเกิง
แต่หนังเกิน
นัดกับนัดมาเหรอ
เอออุ้ยแต่หนังยุคเขาเรียกว่าซีรีส์อะไรวะพวกนั้นอะ
ซีรีส์
ตอนนี้บ้านใครไปแล้ววะปาเต้เขายุบไปแล้วนี่
เดี๋ยวเขาขายแล้ว
วาเลนวาเลนมาเลนมาช่วยฮบสุดเสียงอะไรวะ
ยุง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 
ฮะเออเออ
ตายละ
เมื่อกี้เขาตบยุงลายนะไม่ได้ตบยุงนา
ยุงป่ายุงป่ามึงไปบ้านมันสิมึงจะไปไหนล่ะไอ้เหี้ยจุกโอ้โห
น้ำมันกูไม่มี
โอเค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 
ไม่มีปั๊มมั้ง
โอเค
เอ้ยคุณท่าร้อยบีที่คอนะครับคุณที่เปลี่ยนเป็นแบมนะครับผม
ตรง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 ยิงยิงว่าไง
ได้ไหมครับครับ
ไอ้เหี้ยทากาศทรงโคตรเหมือนเนี่ยทรงแบบย่อยๆๆๆอย่างเงี้ยโคตรเหมือนนะเหมือนยุง
ไอ้กลับมาทำดิเองเนี่ยไอ้ตัวแมลงสาบเนี่ยออกกี้อ่ะมึงทำดิ
เอ้ยเบอร์เดย์นะครับพี่ผู้ชมนะครับผมที่เขามี
ยังเบื่อเนี่ย
เขามี
มันอีกแล้วปะน่ะไอ้เหี้ยใครวะน่ะไอ้เหี้ยแต่งสซิ่งเลยแท็ก
คอมิซิลใช่ไหมครับคอมิซิล